ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะกับ LIKE สาระ Channel ของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มี วิธีการ แต่งภาพนะคะ ใน Photoshop มาฝากกันนะคะ สำหรับใครที่ถ่ายภาพออกมาแล้วภาพมีความมืดนะคะ ไม่รู้จะปรับยังไงดี ถ่ายไปแล้วด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ เลยไปหาวิธีการมานะคะ ว่าเออนะ ถ่ายภาพแล้วภาพมืดจะทำยังไงดีนะคะ ภาพมืดประมาณไหนนะคะ นี่เหมือนอย่างในรูปนะคะ ก็จะดูออกนะคะว่าภาพมีความมืดนะคะ ซึ่ง ในตัว Photoshop นะคะ ก็สามารถที่จะปรับ ความสว่างให้กับภาพได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาสอนวิธีการปรับภาพให้สว่างใน Photoshop กันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ นำภาพนะคะ เข้ามาใน Photoshop นะคะ ใครคลิก ใครจะคลิกจาก ไฟล์แล้วก็ Open แล้วก็ค้นหาภาพก็ได้นะคะ อันนี้เรา ลากภาพเข้ามาเลยนะคะ หลังจากนั้น ให้เลือกที่เมนู Image นะคะ เลือก Adjustment นะคะ ใน Adjustment นะคะ ก็จะมี เป็น เมนูให้เราเลือกนะคะ หลายเมนูมากนะคะ แต่เมนูที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ Brightness and Contrast นะคะ อ่า Brightness and Contrast นะคะ อันนี้ คลิก ปุ๊บ ก็จะปรากฏ หน้าต่างของเครื่องมือนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Brightness หรือว่าความสว่างนะคะ เราสามารถ ลาก เห็นไหมคะ ค่อยๆลาก ภาพเราก็จะสว่างขึ้นนะคะ หรือว่าจะใช้ในส่วนของ Contrast ก็จะทำให้ภาพมีสีเข้มขึ้นนะคะ มีความเข้มมากขึ้น นี่ก็ใช้แค่นี้ เห็นไหมคะ ภาพจากตอนแรกภาพจะมีความมืด เราก็ปรับให้มีความสว่างมากขึ้น แค่นี้ หลังจากนั้นก็กดโอเค แล้วก็ทำการเซฟภาพ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ว่าเพราะว่าภาพมีขนาดใหญ่มาก โอเค เซฟที่เดสก์ท็อปนะคะ โอเค เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ภาพที่มีความสว่างขึ้นนะคะ สังเกตได้สองภาพนี้นะคะ ภาพแรกจะมีความมืดนะคะ ภาพที่สองจะมีความสว่างมากขึ้น อันนี้เป็นภาพต้นฉบับนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นภาพที่เรามีการปรับโดยใช้ Photoshop เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค สำหรับใครที่ถ่ายภาพออกมาแล้วภาพมีความมืดนะคะ หาวิธีการไม่ได้ก็สามารถใช้ในส่วนของตัว Photoshop ในการปรับแต่งภาพได้ด้วยวิธีง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วนะคะ ไม่ยุ่งยากด้วย สำหรับวันนี้ไร้สาระของเราก็นำสาระดีๆมาฝากเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคสาระดีๆจากไร้สาระ Channel ของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ